สวัสดีครับผมน้าเฉื่อยครับผม มากินข้าวเที่ยงนำกันนะครับผม นี่ครับง่ายๆก่อนครับผม
ตำ
ว่างจากงานไปเฮ็ดงานมาเอาเผ็ดๆเอาให้แบบสะเทือนวงการเลยครับ
มาเรียก
<laughs> อาจ้าเชิญเพื่อนๆเพิ่นกินเนี่ย
ต้องเผ็ดจักหน่อย กินส้มตำด้วยกันนะจ้าข้าวตอนเที่ยง
จ้ากินของกันมาข้าวเที่ยง พ่อไรครับเอาพ่อ
โอ้
นี่นะครับพ่อกินได้
ไส้กรอกหม่ำ
นี่ครับข้าวถุงสำนีพ่อครับเนี่ย
เปิดหม่ำเบิ่งดิโอ้
มันสุดยอดเลยใส่เวฟครับไมโครเวฟเอาบ่ได้ปิ้ง
แซ่บนี่แหละกับมียำ
เอาแกงง่วงเลยเนาะ
ไปพริกแห้งต้มแซ่บ
<laughs> แนนสุดยอดเลยแต่เพชรนี่บักหอยหลายๆครับนี่เพื่อนๆหอยเยอะๆบ่เอาผักดองครับเดี๋ยวท้องเสียเพราะท้องยังไม่ค่อยดีช่วงนี้ เอาแค่นี้ก่อน
เสือมันก็เปรี้ยวแล้วเนาะ
จ้า ใส่กรอบน้องต้อมมันซื้อมา เปรี้ยวดี
ได้ปะ มันเป็นแล้วมันเปรี้ยว
เปรี้ยวเป็นแล้ว จับ
เป็นหลายจริงด้วยจนเปรี้ยวโอ้โห หลายเปรี้ยว มันส้มนี่นะเนี่ย
มา
ถ้าไม่เปรี้ยวมันก็ไม่แซ่บเห็นไหม
ไปกินมักนาว
เนาะ
สมๆเป็นไรแล้ว
แต่บางคนก็ชอบเปรี้ยวนะ
โอ้สุดยอดเลยแบบเผ็ดนะ
พริกจักเม็ดนี่
ว้ามันเขาแบบสำเร็จรูปแล้วนะ
เขาตำมาแล้ว
อื้อหือ
ไม่ได้เอาพริกสดมากินกับเนาะ ต้นมันหมดแล้ว
ครับ เผ็ดมาก โอ้เสียงนกหน่อยมันไม่เฮ็ดหั่งครับผม นกเขาไม่เฮ็ดหั่งอยู่เนี่ย สุดยอดเลย ใส่ดูมัม เมืองคนนี่เป็นไง มัมกับเผ็ดมัมกับเป็นแล้วเนาะ
เป็นแล้วบ่
เป็นแล้วเปรี้ยวดี
โอ้โหอยากจะกินมากัน
แล้วก่อนกินมักนาว
ส้มมะขามมันไหม <laughs> มะม่วง เป็นไรมันก็เปรี้ยวแล้ว
อันนี้เขาเอิ้นตำบักหอยนะครับ มีหอยแครงกับหอยแมงภู่หอยเชอรี่ครับผสมกันทานกัน ปานกินบักพริก
ปลาอะไรนะ ตัวน้อยๆ คล้ายๆ ปลาตะเพียนเนี่ยเนาะ ปิ้งอะเนาะ โป๊ะ
ขอบคุณหลายๆ นะครับผม เพื่อนๆ ที่เข้ามาชมนะครับ หอยแครง หอยแครงน้อยๆ ก็มี
มันเป็นหอยเชอรี่บ่ หอยแครงบ่
หอยแครงก็มี
สุกกันมาแบบนี้ หอยเชอรี่หมดก็เอาหอยแครงใส่แทนได้หมดแล้วเนาะ
ประยุกต์ใส่กันได้หมด จะมีทั้งไอ้เนี่ย อันนี้หอยเชอรี่
หอยเชอรี่กับหอยแครง
หอยแครง นี่ อันนี้คือหอยแครง หอยแมลงภู่นะครับ สุดยอดเลย ไหนดูดิ หอยแครงนี่ นี่หอยแครง อื้อหือ พริก
หอยคางมีบ่
หอยคางก็ได้
คน ถ้าอยากได้หอยคาง ได้คนคาง ได้คาง
คาง คางไงเบิ่งไงดูดิ กินไม่เผ็ดเลยจะได้คาง
อยากกินหอยคางบ่ ต้องกินตอนกลางคืน
ใช่
กลางเว็นมันบ่มีหรอก
เพื่อนเนี่ยมันบอก เฮ้ย นะ เว้าหยอกกันนะเพื่อนๆ ครับ ครับ
ส้มเขียว
แต่ก่อนมันส้มหลาย
กินบักส้มทั้งสองอย่าง
ส้มทั้งสองอย่าง ส้มทั้งไอ้หม่ำกับส้มมันเป็นแล้ว อันนี้ก็เป็นแล้ว น้องต้อมมันซื้อมาจากเมืองพลครับผม
เป็นเกินไง
ครับ โอ้ย สุดยอดเลย เผ็ดเผ็ด อื้อหือ มาชิมหม่ำอีกทีนะ อื้อหือ ครับ อื้อหือ ปลาแดกโคตรนัวเลย ปลาแดกนัวมากๆเลยเพื่อนๆ ลองตำกินเบิ่งนะครับผม บอกเพิ่นตำหอยครับ ตำซั่วใส่หอยครับบางสิ บ่ต้องเอาผักดองครับ รับประกันในความแซ่บ อื้อหือ
หอยแซ่บอยู่
ครับ โอ้ เผ็ดได้ใจขนาดเลย ขอบคุณหลายๆ นะครับ คนที่เข้ามาติดตามเห็นหน้านะครับ ช่วงนี้น้าติดงาน ครับ ว่างกะสิถ่ายควบคู่กันไป โอ้โห สุดยอดเลย สับให้มันเละหน่อยเพชร นี่ตักง่าย ตักยาก เส้นมันยาว อื้อหือ ได้ใจเลย
โอ้ย ปลา ปลาที่สามตัว มีปลายังเหลืออะไรเลยเนาะ
เดี๋ยวตอนแลงตั้งวงกับน้องต้อมอยู่ หาแนวแซ่บๆ เฮ็ดกินกัน อยากกินลาบปลาตองไหม เผ็ด เผ็ดหลายครับ
เผ็ดด้วย
ถืกใจคนบางคนเนี่ย มันเผ็ดเนี่ย โอ้ย เผ็ดหลาย หอยแครง ช่วงอยากตักยากหน่อยครับ
มันมีเปรี้ยวหลาย มันก็แซ่บ
เป็น
เป็นหลายกว่านี้
โอ้ย ครับ คือน้องต้อมเพิ่นซื้อมาหลายครับ กินบ่ทัน ก็เลยข้ามมื้อ มันก็เลยเป็นหลายโพด
แม่ปุ๊ก เร็ว
แสดงว่าแม่ค้าเขาเจ้าหยิบอันที่มันจะใกล้เป็นแล้วให้เฮา
เร็ว
แซ่บหลาย นัวหลายครับ สุดๆ เลย ปลาแดกเพิ่นน่ะ เพิ่นต้มเองปรุงเองครับ สูตรเพิ่น ยายเฒ่ามาเล่นนำ โอ้ ผมยอมแพ้ครับ บักพริก 3 ช้อน 3 ช้อนใหญ่นะครับ ช้อนทัพพีเพิ่นนะครับ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ โอ้ เพิ่นปล่อยออกมาให้มันออกมาเหี่ยวแน่ เออ เล่นน้ำให้หน่อย โอ้ย เผ็ดสุดๆ เลยครับเพื่อนๆ โอ้ แล้วตอนแลงหาแนวแซ่บๆ สุดยอดเลย คลิปนี้ผมสิขอจบแต่ส่ำนี้ก่อนนะครับ โอ้ โทษหลายๆ นะครับ น้ำมูกน้ำตามันไหล เผ็ด แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ ครับ สวัสดีครับ